อุ่นแล้วอุ่นแล้วหมอหมอหมออีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยฟิตไม่มีลมเลิศเชื่อไหมไม่เชื่อเหรอเปิดดู อายุปูนนี้แล้วเนาะพอเรามีลูกคนที่สองที่สามเนี่ยช่องคลอดก็เริ่มไม่กระชับแล้วเริ่มหลวมแล้วสุดท้ายก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาหมอแล้วก็แนะนำให้ทำโปรแกรม Love Fit แล้ววันนี้พี่อ้อยก็จะมาลองกัน
ตัวนี้จะช่วยเรื่องกระชับช่องคลอดก็คือจะใช้เครื่องมือนะคะสอดเข้าไปเนาะทีนี้ก็เขาก็ตุ้นให้มันมีการสร้างเซลล์ใหม่คอลลาเจนทุกอย่าง
ค่ะ อือฮึ
action ของเขาก็จะดีขึ้นการหลั่งน้ำหลั่งหล่อลื่นอะไรพวกนี้ได้ดีขึ้น
อื ม อุ้ยเลิ
อ่าค่ะ
ศทำเลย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 พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะแยกขานิดนึง
โอเคค่ะไม่เจ็บนะหมอ
ไม่ค่ะ
อุ่นแล้วอุ่นแล้วหมอหมอหมออีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยเอ้ยดีจังเลยแหมสิบนาทีของดิฉันเหมือนขึ้นสวรรค์มากๆเลยนะคะสบายมากแล้วก็รู้สึกแบบแน่นขึ้นมาทันทีตอนนี้ยังรู้สึกแบบว่ามีแบบลัดๆนิดหน่อยก็เลยไว้ใจที่ Doctorlife Clinic เชื่อไหมไม่เชื่อเหรอเปิดดู เลิศเลิศเลิศ